สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองนะคะ ก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของคุณครูพลอยทุกคนนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เราก็ยังอยู่กันในหน่วยดินหินทรายนั่นเองนะคะเด็กๆ แต่ว่าวันนี้นะคะ คุณครูพลอยจะมาสอนเด็กๆในเรื่องของสิ่งมีชีวิตแล้วก็สิ่งที่ไม่มีชีวิตที่อาศัยอยู่ในดินนั่นเองค่ะเด็กๆ เดี๋ยวคุณครูพลอยนะคะ จะให้เด็กๆดูคลิปวิดีโอนะคะว่า ในนั้นเนี่ยเขาพูดถึงสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตในดินอย่างไรบ้างนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามกันในท้ายคลิปวิดีโอนะคะ แล้วก็วันนี้คุณครูพลอยมีกิจกรรมศิลปะมาให้เด็กได้ทำกันด้วยนะคะ ถ้าเด็กพร้อมแล้วนะคะ ไปดูคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ
สิ่งมีชีวิตในดิน ตัวบ่งชี้ความอุดมสมบูรณ์ของดิน สิ่งมีชีวิตในดินหรือปัจจัยทางชีวภาพเป็นหนึ่งในห้าปัจจัย ของกระบวนการกำเนิดดินมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงสมบัติของดินหลายประการด้วยกันค่ะ สิ่งมีชีวิตในดินเนี่ยก็หมายถึงพืชและสัตว์ทั้งขนาดใหญ่และขนาดเล็ก ที่มองเห็นและมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า รวมถึงมนุษย์ด้วยนั่นเอง มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงสมบัติของดินหลายประการเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นซากพืชและสัตว์ เป็นแหล่งรวมของสิ่งมีชีวิตต่างๆ รวมทั้งจุลินทรีย์ดิน ช่วยในการย่อยสลายทั้งกระบวนการทางกายภาพ เคมีและชีวภาพ ทำให้สมบัติของดิน เหมาะสำหรับการเจริญเติบโตของพืช เป็นแหล่งเก็บสะสมอาหารตามธรรมชาติ ดินที่มีความอุดมสมบูรณ์และไม่มีมลพิษ จะมีสัตว์ขนาดเล็กอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก สัตว์ในดินส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับการกัดย่อยดิน การขุดคุ้ยดินเพื่อหาอาหารหรือเป็นที่อยู่อาศัย เช่น การคุ้ยไชชอนดินของไส้เดือน ปลวกมดและแมลงต่างๆ ปลวกจะช่วยสลายวัตถุอินทรีย์ต่างๆของพืช ที่หากร่วงหล่นล้มตายทับถมอยู่บนพื้นที่การเกษตร แล้วเปลี่ยนให้กลายสภาพเป็นฮิวมัสในดิน เป็นต้นกำเนิดของกระบวนการหมุนเวียนของธาตุอาหารจากพืชไปสู่ดินนั่นเอง ทำให้ความอุดมสมบูรณ์ส่งผลให้พืชพันธุ์เจริญเติบโตได้ดี ไส้เดือนดินกินอินทรีย์วัตถุในดินเป็นอาหาร โดยการกลืนเข้าไปพร้อมกับดินเลย และมูลที่ถ่ายออกมาก็จะมีดินที่มีรูปร่างขนาดแตกต่างกันไปตามขนาดของไส้เดือนนั่นเอง แสดงให้เห็นว่าดินที่มีไส้เดือนอยู่มากจะมีความอุดมสมบูรณ์สูง ปริมาณความชื้นที่เหมาะสม การระบายน้ำและการถ่ายเทอากาศดี เช่น ดินที่ไม่ถูกรบกวนจากกิจกรรมของมนุษย์ หรือดินที่มีพืชปกคลุมอย่างน้อยต่อเนื่องเป็นเวลานาน ดินที่ไม่มีการปนเปื้อนของสารพิษ ไส้เดือนดินจึงเป็นดัชนีสิ่งมีชีวิต ไบโออินเด็กซ์ ในการชี้วัดถึงความอุดมสมบูรณ์ของดินนั่นเอง ข้อสรุปบทบาทสำคัญของสิ่งมีชีวิตในดิน เป็นผู้ย่อยสลายสารอินทรีย์ ช่วยในการหมุนเวียนแร่ธาตุ ช่วยปรับปรุงโครงสร้างของดิน ช่วยควบคุมแมลงและเชื้อโรคในดิน
ค่ะเด็กๆก็ได้ดูคลิปวิดีโอไปแล้วใช่ไหมคะ ในคลิปวิดีโอเนี่ยเขาบอกไหมคะว่าสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในดินนั้นมีอะไรบ้างเอ่ย เด็กๆเห็นตัวอะไรบ้างคะ เห็นไส้เดือนใช่ไหมคะ แล้วก็มีอะไรอีกเอ่ย มีปลวก มีมดใช่ไหมคะ แล้วสิ่งที่ไม่มีชีวิตที่อาศัยอยู่ในดินล่ะคะ อ่า ก็คือพวกจุลินทรีย์ต่างๆนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซากพืชซากสัตว์นะคะ หรือว่าใบไม้ที่ทับถมกันนะคะ จนเน่าเปื่อยนั่นเองค่ะเด็กๆ อ่าทีนี้นะคะคุณครูพลอยนะคะ ก็มีกิจกรรมศิลปะมาให้เด็กๆได้ทำกันนะคะ กิจกรรมศิลปะวันนี้ของคุณครูพลอยนะคะ คุณครูพลอยก็จะมาพาเด็กๆวาดสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในดินนั่นเองค่ะ เด็กๆนะคะ ก็เลือกวาดสิ่งมีชีวิตตามที่เด็กๆเห็นในคลิปได้เลยนะคะ วันนี้คุณครูพลอยนะคะ ก็จะวาดมดนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์ทำกิจกรรมศิลปะกันเลยค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะ ก็มีกระดาษ เอ สี่ นั่นเองค่ะ แล้วก็ดินสอนะคะ แล้วก็ยางลบ แล้วก็สีไม้นั่นเองค่ะ เด็กๆจะใช้เป็นสีน้ำก็ได้นะคะ วันนี้คุณครูพลอยนะคะ ก็จะมาวาดสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในดินนั่นก็คือมดนั่นเองค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปวาดกันเลยนะคะ อ่า คุณครูพลอยก็วาดมดลงไปนะคะ เริ่มจากส่วนหัวก่อนเลย มดนี่มีหนวดไหมนะ เด็กๆช่วยคุณครูพลอยวาดสิคะ มีหนวดด้วยใช่ไหมคะ อ่า แล้วก็มดนี่มีกี่ขานะ มีสี่ขาใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูพลอยก็จะวาดมดแดงนั่นเองค่ะเด็กๆอ่า นี่ก็เป็นภาพมดที่คุณครูพลอยวาดเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆมองเห็นไหมเอ่ย อ่า ทีนี้นะคะเราก็จะมาระบายสีกันค่ะเด็กๆอ่า เด็กๆอย่าลืมนะคะ พอวาดเสร็จแล้วเนี่ย อย่าลืมเขียนชื่อมุมด้านล่างหรือว่ามุมด้านบนนะคะ อันนี้คุณครูพลอยก็เขียนชื่อชั้นแล้วก็เลขที่ไว้ด้วยนะคะ เด็กๆนะคะ ก็อย่าลืมส่งมาให้คุณครูพลอยนะคะ คุณครูปุ๊แล้วก็คุณครูพี่ทับทิมดูในไลน์นะคะ แล้วก็แลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆด้วยนะคะ ว่าสิ่งมีชีวิตที่เด็กๆได้วาดเนี่ยเป็นตัวอะไรนั่นเองค่ะ อ่า เรามาระบายสีกันเลยนะคะอ่า อันนี้ก็เป็นมดที่คุณครูพลอยวาดเสร็จแล้วนั่นเองค่ะเด็กๆ มดคุณครูพลอยสวยไหมคะ เด็กๆอย่าลืมส่งผลงานมาให้คุณครูพลอยดูด้วยนะคะ คุณครูพลอยเนี่ยจะดูผลงานของเด็กๆทุกคนเลยนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยคุณครูพลอยก็ลาเด็กๆไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย